ตรงนี้ก็จะมีท่อน้ำยานะครับ ท่อไฮจะเป็นท่อเล็กๆนะครับ ท่อโลจะเป็นท่อใหญ่ๆนะครับ นี่ก็จะประกอบเข้ากับ ตัว ตู้แอร์ด้านในนะครับ โดยใช้ ไปน็อตเบอร์ 10นะครับ ประกอบ แล้วเราจะประกอบเข้าดูก่อนนะครับ แล้วก็จะทำการ อัดน้ำยาทดสอบดูนะครับ ว่ามันรั่วหรือเปล่านะครับ ลูกเขาให้ งานเข้าแล้ว บอกเลยว่าได้รื้อใหม่ นี่ก็จะเป็นเกียร์วัดน้ำยานะครับ ผมก็จะทำการ อัด test นะครับ อัด test ดูว่า มีการรั่วหรือเปล่านะ มี ไนโตรนะครับ ก็เลยจะใช้น้ำยานะครับ น้ำยาที่คอมเพรสเซอร์มันใช้นะครับ เป็นน้ำยา R134 นะครับ เป็นน้ำยา R134 นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้แรงดันน้ำยาอัดเพื่อจะ test ทดสอบดูว่า มันรั่วหรือเปล่านะครับ ที่เราประกอบเข้าไปนะครับ ต่อไปก็จะปล่อยน้ำยาทิ้งแล้วก็ vacuum นะครับ vacuum เราต้องทดสอบให้แน่ใจก่อนนะครับ ว่ามันรั่วเหมือนเดิมไหมนะครับ ระบบใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอัดน้ำยานะครับ อันนี้เป็นท่อไฮนะครับ จะเขียนไว้ตรงที่ฝานะครับ เราจะอัดน้ำยาเข้าทางท่อโลนะ เดี๋ยวดูท่อโล ท่อโลอยู่ใส่ ท่อโลอยู่ตรงนี้นะครับ ของวีโก้นะครับ ท่อโลก็จะเขียนสัญลักษณ์ L นะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นตัว L นะครับ ทำการ เสียบ นะครับ ก็จะทำการอัดเข้าไป เต็มที่เลยนะครับ ที่คอย น้ำยาจะ แรงดันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอคร่าวๆก่อนนะครับ ถ้าจะให้ดีต้องใช้ไนโตรในการอัดนะครับ อัดไนโตรเข้าไปเพื่อ test รั่วนะครับ จะได้ชัวร์นะครับแต่ทีนี้ก็ผมก็ไม่มีไนโตรนะครับไนโตรหมดนะครับ ก็เลยใช้น้ำยาตัวของมันเองนะครับ ในการอัด test นะครับ น่าจะได้สัก100นะครับ น่าจะได้สัก100นะครับแรงดัน อันนี้ก็จะประมาณ90แล้วนะครับ100ก็ผมก็ถือว่าโอเคนะครับ ทีนี้ก็จะ เอาน้ำซันไลต์มาฉีดนะครับ ซันไลต์ผสมน้ำนะครับ
อืม อืม
เอายัง
อืม
เห็นอยู่บ่ นี่ก็จะเป็นซันไลต์ผสมน้ำนะครับ แล้วก็ฉีดตามจุด รอยต่อต่างๆนะครับ ว่ามันมีรอยรั่วหรือเปล่านะครับ ทดสอบดูนะครับ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปนะครับว่า จุดที่เรา ต่อเข้าไปนะครับ มันมีรอยรั่วหรือเปล่านะครับ ถ้ามีรอยรั่วเราก็ ต้องการทำการแก้ไขนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ทำการแก้ไขมันก็ อัดน้ำยาแอร์เข้าไปมันก็หมดเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ถ้าจะมีรอยรั่วมันก็จะมีฟองออกมานะครับ จุดไหนที่เราสงสัยนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเห็นรอยรั่วชัดเจนนะครับ ตรงที่ คอยแอร์ด้านในนะครับคอยเย็นนะครับ ตรงจุดต่างๆแล้วก็สามารถใช้ชันไลฉีดได้นะครับ เอาที่เรามั่นใจเลยนะครับว่าไม่รั่วแน่นอนนะครับ ค่อยทำการแวคคัมนะครับ นี่ผมก็จะทำการปิดเกจนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่101แล้วนะครับ แรงดันอยู่ที่101แล้ว แรงดันอยู่ที่101แล้ว เดี๋ยวทำการปิดเกจก่อนนะครับ ก็จะปล่อยทิ้งไว้สัก ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะครับ เพื่อมั่นใจนะครับ มั่นใจว่าน้ำยาไม่ลดลงนะครับ แล้วก็ค่อยจะทำการแวคคัมนะครับ เสียงอย่างเสียๆเราทำการปล่อยไว้แล้วนะครับ ประมาณ เกือบชั่วโมงนะครับ เกือบชั่วโมง ทีนี้เราก็จะ ถ้าเรามั่นใจว่าไม่รั่วนะครับ เกียร์ยังอยู่เท่าเดิมนะครับ เราก็จะทำการ แวคคัมนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำยา ทิ้งนะครับ ปล่อยน้ำยาออกมาเลยนะครับ ทิ้งนะครับ แล้วก็จะทำการแวคคัมออกนะครับ เสียบกับปั๊มแวคคัมนะ แวคคัมออกให้หมดนะครับ แล้วก็ แนะนำให้อยู่ที่ประมาณ ไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ ในการแวคคัมนะครับ จะแวคคัมทั้งน้ำยาแล้วก็ความชื้นออกให้หมดเลยนะครับ ก็จะอัดน้ำยาเข้าใหม่นะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องเดินเครื่อง ทดสอบดูว่า มีความเย็นหรือเปล่านะครับ อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวรออีกประมาณสัก เกินครึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะครับโอเค นี้เราก็ทำการแวคคัมนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เกจแวคคัมผมนะครับ ไม่ถึง-30เพราะว่าเกียรไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เกียร ราคาถูกนะครับ นี่เราก็จะทำการปิดนะครับ แล้วก็จะทำการอัดน้ำยานะครับ ปกติต้องปล่อยไว้สัก ประมาณ หนึ่งนะครับ ประมาณ10นาทีถึง20นาทีนะครับ เพื่อ ดูว่าแวคคัมจะย้อนกลับหรือไม่นะครับ แต่นี้ก็ผมมั่นใจนะครับว่าไม่รั่วนะครับ ถ้ารั่วแล้วก็ทำซ่อมใหม่นะครับ <coughs> นี่ผมก็จะทำการอัดน้ำยานะครับ เพื่อไม่ให้ทำการ เพื่อจะให้เป็นไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เปิดถังน้ำยาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไล่น้ำยาโดยการเปิดท่อไฮนะครับ ทางเกียร์ทางด้านไฮนะครับ เพื่อจะให้ลมนะครับ น้ำยาอัดเข้ามาผ่านสายแล้วก็ออกทาง สายด้านไฮนะครับ ทีนี้ก็จะปล่อยน้ำยาเข้านะครับ ทางสายด้าน สายโลนะครับ นี่ก็จะอัดเข้าไปเลย อัดเข้าไปประมาณหนึ่งครับไม่อะไรมาก ก็ค่อยจะเดินเครื่องนะครับ ผมก็จะทำการใส่ขั้วแบตนะครับ เพราะว่าถอดไว้ตอนที่ ซ่อมนะครับ ตามจริงแล้วต้องถอดขั้วลบนะครับ ขั้วลบก่อนนะครับ อันนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ตามจริงแล้วต้องถอดขั้วลบนะครับ อัดน้ำยานะครับ เข้าไปพอที่จะน้ำยาจะอัดได้แล้วนะครับ ก็จะทำการปิดก่อนนะครับ ทำการปิดก่อนนะครับ แล้วก็จะสตาร์ทเครื่องนะครับ เดินเครื่อง เปิดแอร์นะครับ เพื่อจะ ลองทดสอบดูนะครับไปเบิ่งกันนะ
หยุด
ยัง ผมก็จะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็จะทำการเปิดแอร์นะครับ เปิดสุดเลยนะครับ เปิดสุดเลยนะครับ เปิดแอร์ สุดเลยนะครับ ให้มันไม่ตัดนะครับ เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ ก็ทำการเดินเครื่องเรียบร้อยนะครับ แอร์คอมเพรสเซอร์แอร์ก็ทำงานนะครับ แล้วดูเราที่เกียร์นะครับ เกียร์น้ำยา ผมก็จะอัดไปที่อยู่ที่ประมาณ60ไม่ต่ำกว่า60นะครับ จะอัดไปที่ประการไม่เกินไม่ต่ำกว่า60นะครับ การอัดน้ำยาก็ อัดเข้าไปได้เลยนะครับ ไม่เหมือนคอมเพรสเซอร์ ของแอร์หรือว่าตู้เย็นนะครับ อัดเข้าไปได้เลยไม่มีปัญหาครับ เราก็เปิดแอร์ไว้สุดเลยนะครับ เพื่อจะให้คอมเพรสเซอร์ทำงานตลอดเวลานะครับ เราก็อัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะ ได้ประมาณ60นิดๆนะครับ ก็จะพอนะครับ ก็จะ test ว่า เย็นหรือเปล่านะครับ ได้ประมาณ50แล้วนะครับ ได้ประมาณ50แล้วจะเอาสักประมาณ60นะครับ60โอเคประมาณเกือบ60นะครับ จะไปเช็คด้านในว่าเย็นหรือยังนะครับ
ได้แล้วเออเปิดแล้ว
นี่ก็เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นการ เราก็รันเครื่องไว้ นะครับสักพักนะครับเปิดสตาร์ทเครื่องไว้สักพักนะครับ แล้วก็ค่อยไปเช็คด้านในอีกทีหนึ่งนะครับว่า เย็นฉ่ำปกติไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเย็นไม่ฉ่ำยังไงก็ค่อยมาแก้ไขอีกทีแต่ผมคิดว่าถ้าทำลักษณะแบบนี้แล้วเรียบร้อยก็จะไม่มีปัญหานะครับ ก็ทำการ ในกรณีที่ทำไมไม่เช็คด้าน high แรงดันด้าน high นะครับ ถ้าเกิดว่า ระบบเราใช้งานมาปกติ เราคิดว่าคอมเพรสเซอร์ ของเครื่องปกติ นะครับก็ไม่ต้อง ไปเช็คด้าน high นะครับว่าแรงดันพอไหมเท่าไหร่นะครับเช็คแค่ด้าน low ก็พอเติมน้ำยา vacuum ก็พอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเช็ค ไปมากขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็ เราก็ทำการตรวจซ่อม เรียบร้อยอย่างที่เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ถือว่า คอมเพรสเซอร์ทำการ ตัดต่อเป็นปกติแล้วนะครับเราเปิดแอร์ด้านในเย็นปกติแล้วก็คอมเพรสเซอร์ด้านนอกก็ ตัดต่อเป็นปกติแล้วนะครับ น้ำยา การเติมน้ำยาก็ควรเติมอยู่ที่ประมาณสัก50 ถึง 60นะครับ แต่พอดีนะครับ อันนี้ก็วันนี้ช่างโอ๋ขอบคุณมากนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้นะครับสวัสดีครับ